เราเคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดเสาอากาศโทรทัศน์ที่ติดตั้งอยู่ตามบ้านเรือนของเราถึงวางตัวอยู่ในแนวราบเท่านั้น เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา แคนาดา และอีกหลายประเทศ เสาอากาศทีวีก็วางตัวอยู่ในแนวราบเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงข้ามกับบางประเทศที่เสาอากาศทีวีกลับถูกติดตั้งอยู่ในแนวดิ่ง ทั้งๆที่โทรทัศน์ต่างก็มีระบบการทำงานที่เหมือนกัน แต่เสาอากาศรับสัญญาณกลับวางตัวไม่เหมือนกัน
การวางตัวของเสาอากาศ ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถรับสัญญาณได้ดีที่สุด ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่า คลื่นที่ส่งมานั้นมีสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวใด เสาอากาศในประเทศใดวางตัวอยู่ในแนวราบ ก็แสดงว่าการส่งสัญญาณคลื่นโทรทัศน์ของประเทศนั้นออกแบบมาให้สนามไฟฟ้าอยู่ในแนวราบ หรือที่เราเรียกว่า โพลาไรส์ในแนวราบนั่นเอง ในทางตรงกันข้าม ประเทศที่ออกแบบการส่งคลื่นโทรทัศน์ให้มีสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวดิ่ง หรือโพลาไรส์ในแนวดิ่ง เสาอากาศโทรทัศน์ของประเทศนั้น ก็จะต้องวางตัวอยู่ในแนวดิ่งด้วยเช่นกัน
Polarization เป็นสมบัติเฉพาะของคลื่นตามขวางเท่านั้น Polarization ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราส่วนใหญ่จะเป็น Polarization ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งแสง ภาพยนตร์สามมิติ แว่นตัดแสงสะท้อน ฟิลเตอร์โพลาไรส์สำหรับการถ่ายภาพเหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับโพลาไรเซชันของแสง
แสงโพลาไรส์ก็คือแสงที่มีสนามไฟฟ้าอยู่เพียงแนวเดียว แสงโพลาไรส์ที่มีสนามไฟฟ้าอยู่ในแนวดิ่ง เราอาจเรียกสั้นๆว่าแสงโพลาไรส์ในแนวดิ่ง โดยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นลูกศรในแนวดิ่งเป็นตัวแทน และในทางตรงกันข้าม ถ้าแสงโพลาไรส์ในแนวราบ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ลูกศรในแนวราบเป็นตัวแทน หรือพูดง่ายๆก็คือว่าแสงโพลาไรส์ในแนวใด เราก็จะใช้ลูกศรในแนวนั้นเป็นตัวแทนนั่นเองครับ
สำหรับแสงไม่โพลาไรส์จะเป็นแสงที่มีสนามไฟฟ้าทุกแนว ดังนั้นเราอาจใช้ลูกศรหลายทิศทางเป็นตัวแทนก็ได้
แต่เนื่องจากสนามไฟฟ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะแตกสนามไฟฟ้าในทุกแนวออกได้เป็นสองส่วน ก็คือแนวดิ่งและแนวราบ ดังนั้นแสงไม่โพลาไรส์จึงสามารถเขียนแทนได้ด้วยกากบาทลูกศรในแนวดิ่งและแนวราบได้ด้วยเช่นกัน
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งจากสถานีโทรทัศน์จะเป็นคลื่นโพลาไรส์ แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากแหล่งกำเนิดทั่วๆไป เช่น หลอดไฟฟ้า ดวงอาทิตย์ จะเป็นแสงไม่โพลาไรส์ แต่อย่างไรก็ตาม แสงไม่โพลาไรส์เหล่านี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแสงโพลาไรส์ได้ เรามาลองดูวิธีการเปลี่ยนแสงไม่โพลาไรส์ให้เป็นแสงโพลาไรส์กันสักสามวิธี วิธีที่หนึ่ง เราจะให้แสงไม่โพลาไรส์ผ่านแผ่นโพลารอยด์
แผ่นโพลารอยด์ผลิตขึ้นจากวัสดุพิเศษ ซึ่งจะดูดกลืนสนามไฟฟ้าเฉพาะในบางทิศทางเท่านั้น แต่จะปล่อยให้สนามไฟฟ้าในทิศทางที่ตั้งฉากกับทิศทางดังกล่าวผ่านไป โดยเราจะเรียกแนวที่สนามไฟฟ้าผ่านไปได้นั้นว่าแนวโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์
แสงที่ผ่านออกมาจากแผ่นโพลารอยด์จะเป็นแสงโพลาไรส์ที่มีแนวแกนโพลาไรส์อยู่ในแนวเดียวกันกับแนวแกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์ ลักษณะการกั้นสนามไฟฟ้าในบางทิศทางของแผ่นโพลารอยด์เป็นไปในลักษณะเช่นเดียวกับที่เราสามารถส่งคลื่นในเส้นเชือกผ่านรั้วได้ ถ้าเราให้เชือกสั่นในแนวเดียวกับซี่รั้ว แต่ในทางตรงข้ามคลื่นในเส้นเชือกจะไม่สามารถผ่านรั้วได้ ถ้าเราให้เชือกมีการสั่นในแนวตั้งฉากกับซี่รั้วนั่นเอง แผ่นโพลารอยด์นี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกโดยเอ็ดวิน เอช แลนด์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ในขณะเขายังเป็นนักศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งหลักในการสร้างแผ่นโพลารอยด์ของเขาก็ยังคงใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้
นอกจากเราจะใช้แผ่นโพลารอยด์ในการสร้างแสงโพลาไรส์ได้แล้วนั้น เรายังสามารถที่จะใช้แผ่นโพลารอยด์ในการวิเคราะห์ได้ด้วยว่าแสงที่เราสนใจนั้นเป็นแสงโพลาไรส์หรือไม่ เราลองนำแผ่นโพลารอยด์มาส่องดูแสงจากหลอดไฟสิครับ แล้วเราก็ลองหมุนไปเรื่อยๆ ดูซิว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใช่แล้วครับ เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆเลย นั่นก็แสดงว่าไม่ว่าเราจะวางแนวแกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์ในแนวใด ก็จะมี สนามไฟฟ้าผ่านออกมาเท่าๆกันเสมอ ซึ่งก็แสดงว่าแสงจากหลอดไฟนั้นมีสนามไฟฟ้าในทุกๆทุกแนว หรือเป็นแสงไม่โพลาไรส์นั่นเอง แม้แสงจากหลอดไฟจะไม่เป็นแสงโพลาไรส์แต่แสงที่ผ่านออกมาจากแผ่นโพลารอยด์นี้ก็จะเป็นแสงโพลาไรส์ ทีนี้เราลองนำแผ่นโพลารอยด์อีกแผ่นมาส่องดูแสงนี้สิ เราลองหมุนไปช้าๆ นั่นไงครับเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าความเข้มแสงมีการเปลี่ยนแปลงไปขณะที่เราหมุนแผ่นโพลารอยด์ มีบางตำแหน่งสว่างที่สุดซึ่งก็หมายความว่าแกนโพลาไรส์ของแสงและของแผ่นโพลารอยด์ขนานกัน และมีบางตำแหน่งมืดสุดซึ่งก็หมายความว่าแกนโพลาไรส์ของแสงและของแผ่นโพลารอยด์ตั้งฉากกัน
เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความเข้มของแสงโพลาไรส์ซึ่งผ่านแผ่นโพลารอยด์จะมีค่าเปลี่ยนไปขึ้นกับว่าแนวแกนโพลาไรส์ของแสงกับของแผ่นโพลารอยด์ทำมุมกันเท่าไหร่ เรามีกฎที่ช่วยให้เราสามารถคำนวณความเข้มของแสงโพลาไรส์ที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์นี้ได้ คือกฎของมาลุส ซึ่งค้นพบโดยนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส เอเตียง หลุยส์ มาลุส โดย ไอ ศูนย์ คือความเข้มของแสงโพลาไรส์ก่อนผ่านแผ่นโพลารอยด์ I คือความเข้มของแสงหลังจากผ่านแผ่นโพลารอยด์ และเซตาคือมุมระหว่างแกนโพลาไรส์ของแสงและแผ่นโพลารอยด์ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจกฎของมาลุสมากยิ่งขึ้น เรามาลองดูตัวอย่างการคำนวณกันสักหนึ่งข้อค่ะ เมื่อแสงไม่โพลาไรส์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ ความเข้มแสงจะลดลงครึ่งหนึ่ง เนื่องจากสนามไฟฟ้าในแนวที่ตั้งฉากกับแกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์จะไม่สามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้ ดังนั้น ไอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ไอ ศูนย์ และเมื่อแสงโพลาไรส์ซึ่งมีแกนโพลาไรส์อยู่ในแนวเดียวกับของแผ่นโพลารอยด์แผ่นแรกนี้ ผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สอง ความเข้มของแสงที่ผ่านออกมา สามารถคำนวณได้โดยใช้กฎของมาลุส โดยมุมเซตาซึ่งคือมุมระหว่างแกนโพลาไรส์ของแสงและของแผ่นโพลารอยด์มีค่าเท่ากับ หกสิบ องศา แทนค่า ไอ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ไอ ศูนย์ จะได้ ไอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ไอ ศูนย์ นั่นคือแสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ทั้งสองแผ่นจะมีความเข้มเหลือเพียง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสงก่อนที่จะผ่านแผ่นโพลารอยด์
ระบบภาพยนตร์สามมิติในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็ใช้ประโยชน์จากกฎของมาลุสเช่นกัน โดยแสงโพลาไรส์จะสามารถผ่านแผ่นโพลารอยด์ได้ถ้าแกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์ขนานกับแกนโพลาไรส์ของแสง แต่จะไม่สามารถผ่านไปได้ถ้าแกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์ตั้งฉากกับแกนโพลาไรส์ของแสง
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลักการของภาพสามมิติ ก็คือต้องทำให้ตาแต่ละข้างของเรารับภาพจากมุมที่ต่างกันเล็กน้อย ดังนั้นเราก็จะฉายภาพสองภาพที่มีมุมมองต่างกันไปที่ฉากเดียวกัน โดยแสงที่ฉายแต่ละภาพจะมีแนวแกนโพลาไรส์ที่ตั้งฉากกัน ส่วนผู้ชมก็จะใส่แว่นตาซึ่งทำจากแผ่นโพลารอยด์ โดยแต่ละข้างก็จะมีแกนโพลาไรส์ที่ตั้งฉากกัน เช่นเดียวกับของเครื่องฉาย ดังนั้นตาแต่ละข้างก็จะได้รับภาพคนละภาพที่มีมุมมองแตกต่างกัน ทำให้เราเห็นเป็นภาพสามมิตินั่นเอง
แผ่นโพลารอยด์สามารถใช้สร้างแสงโพลาไรส์ก็ได้ หรือจะใช้วิเคราะห์ว่าแสงที่เราสนใจนั้นเป็นแสงโพลาไรส์หรือไม่ก็ได้ เราลองไปดูสิครับว่าในธรรมชาติมีแสงโพลาไรส์อยู่ที่ใดบ้าง แสงสะท้อนจากหลังคาหายไปเกือบหมดเมื่อเราหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปที่บางมุม นั่นก็แสดงว่า แสงสะท้อนจากหลังคาเป็นแสงโพลาไรส์นั่นเอง
และนี่ก็คือวิธีที่สองในการทำให้เกิดแสงโพลาไรส์ แสงโพลาไรส์เกิดจากการสะท้อนกับวัสดุที่ไม่ใช่โลหะ ซึ่งถูกสังเกตพบเป็นครั้งแรก โดยเอเตียง หลุยส์ มาลุส ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปด
แสงสะท้อนจะมีแนวแกนโพลาไรส์ขนานกับพื้นผิวที่สะท้อนมากกว่าอีกแนวซึ่งตั้งฉากกัน ซึ่งเราเรียกว่าแสงโพลาไรส์เพียงบางส่วน แต่จะมีมุมตกกระทบอยู่มุมหนึ่ง ซึ่งเมื่อแสงตกกระทบด้วยมุมนี้แล้ว แสงที่สะท้อนออกมาจะเป็นแสงโพลาไรส์อย่างสมบูรณ์ มีแนวแกนโพลาไรส์ขนานกับพื้นผิวสะท้อนเพียงแนวเดียว มุมนี้เรียกว่ามุมบริวสเตอร์
มุมบริวสเตอร์ถูกค้นพบโดยนักฟิสิกส์ชาวสกอต เซอร์เดวิด บริวสเตอร์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า และเซอร์เดวิด บริวสเตอร์ ยังค้นพบอีกด้วยว่ามุมบริวสเตอร์นี้มีความสัมพันธ์กับค่าดัชนีหักเหของวัสดุที่สะท้อนแสง เป็นไปตามกฎของบริวสเตอร์ โดย เอ็น ไอ คือค่าดัชนีหักเหของตัวกลางของคลื่นตกกระทบ เอ็น อาร์ คือค่าดัชนีหักเหของตัวกลางของคลื่นหักเหและเซตา บี คือมุมบริวสเตอร์ และเนื่องจากแสงสะท้อนมักจะเป็นแสงโพลาไรส์บางส่วน ดังนั้นจึงมีการประดิษฐ์แว่นตาเพื่อตัดแสงสะท้อนจากพื้นหรือจากถนน เพื่อให้ผู้ขับได้รับความสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น
แว่นตัดแสงสะท้อนมีแผ่นโพลารอยด์เป็นส่วนประกอบสำคัญ โดยเราจะวางแผ่นโพลารอยด์ในแนวที่แกนโพลาไรส์ของแผ่นโพลารอยด์อยู่ในแนวดิ่ง ซึ่งจะตั้งฉากกับแกนโพลาไรส์ของแสงสะท้อนซึ่งจะวางตัวอยู่ในแนวราบ ดังนั้นแสงสะท้อนบางส่วนก็จะไม่สามารถผ่านแว่นตานี้ไปได้ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
ช่างภาพมืออาชีพทุกคนจะต้องมีฟิลเตอร์โพลาไรส์อยู่ในกระเป๋ากล้องด้วยเสมอ เพื่อใช้ตัดแสงสะท้อน ทำให้ภาพทิวทัศน์ โดยเฉพาะภาพท้องทะเล มีสีสดใสสวยงามมากขึ้น เนื่องจากแสงสะท้อนจากผิวน้ำลดลงไป ซึ่งฟิลเตอร์โพลาไรส์ก็คือแผ่นโพลารอยด์นั่นเอง
เห็นได้ชัดเจนว่าความเข้มแสงเปลี่ยนไปเมื่อเราหมุนแผ่นโพลารอยด์ นั่นก็แสดงว่าสีฟ้าในท้องฟ้าเป็นแสงโพลาไรส์นั่นเอง
และนี่ก็คือวิธีที่สามในการทำให้เกิดแสงโพลาไรส์ แสงโพลาไรส์เนื่องจากการกระเจิง
แสงที่เกิดจากการกระเจิงเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไป เช่นแสงอาทิตย์ยามเช้าลอดใบไม้กระเจิงกับหมอกหรือควันเห็นเป็นลำแสง หรือลำแสงที่เกิดจากควันธูปในวัดหรือศาลเจ้า
แสงที่กระเจิงจากอนุภาคเล็กๆในแนวตั้งฉากกับแสงที่ตกกระทบจะเป็นแสงโพลาไรส์ ซึ่งมีแนวแกนโพลาไรส์ตั้งฉากกับแนวที่แสงตกกระทบ
สมมุติว่าแสงเคลื่อนที่มาในแนวนี้แล้วกระเจิงอนุภาคที่ตำแหน่งตรงนี้แสงที่กระเจิงออกมาในแนวตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่ของแสงนี้จะเป็นแสงโพลาไรส์ทั้งหมดเลย
บรรยากาศของโลกของเราสามารถกระเจิงแสงสีฟ้าได้ดีกว่าสีแดง ดังนั้นเราจึงเห็นท้องฟ้าขณะไม่มีเมฆหมอกมีสีฟ้า และเห็นพระอาทิตย์ขณะใกล้ขอบฟ้ามีสีแดง
แสงสีฟ้าของท้องฟ้าเป็นแสงโพลาไรส์บางส่วนซึ่งทิศทางที่มีแสงโพลาไรส์มากที่สุดจะอยู่ในทิศทางที่ ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ลากจากตัวเราไปยังดวงอาทิตย์ ถ้าเราชี้นิ้วชี้ไปยังดวงอาทิตย์ทิศทางของนิ้วโป้งจะเป็นทิศทางที่มีแสงโพลาไรส์มากที่สุดซึ่งณขณะนี้ก็จะอยู่แนวประมาณแนวนี้ครับ
ราวคริสตศตวรรษที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ชาวไวกิ้งซึ่งเดินเรือใกล้ขั้วโลกเหนือก็ใช้เทคนิคนี้ในการหาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำกว่าขอบฟ้าในเวลากลางวัน โดยพวกเขาจะใช้ผลึกคอร์ดิไรต์เพื่อหาทิศทางที่แสงโพลาไรส์มากที่สุด แม้ตาของมนุษย์จะไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างแสงโพลาไรส์และไม่โพลาไรส์ได้ แต่มีรายงานการวิจัยหลายฉบับยืนยันว่า สัตว์หลายชนิดสามารถเห็นความแตกต่างระหว่างแสงโพลาไรส์และแสงไม่โพลาไรส์ได้ ไม่ว่าจะเป็นนก แมลง โดยเฉพาะผึ้ง นักวิทยาศาสตร์คาดว่าผึ้งใช้ประโยชน์จากแสงโพลาไรส์จากท้องฟ้าในการนำทางกลับรังอีกด้วย